Toppen utav toppen. Toppen utav toppen.
กราบสวัสดีค่ะ นี่พบกับเจ๊หม่อง เจ๊หม่องฟันหางนะ เอ้ย ไม่ใช่เจ๊หม่อง เจ๊ cream โอ้ย พูดยาก เอาแขวออก สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัด 50 Facts about me นะคะ นี่ มีทั้งหมด 50 ข้อ
Wow.
เริ่มกันที่คำถามแรกเลยค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริง ชื่อเล่นชื่อจริง ชื่อเด็กหญิงพรณภาบัวพันธ์ ชื่อเล่นชื่อ cream นะคะ ไปข้อ 2 กันเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ อายุเท่าไหร่ อายุ 11 ปีนะคะ งานอดิเรกนะคะ ไม่ต้องถามค่ะ กวาดบ้าน แต่มันเยอะนะคะ กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า แล้วก็เก็บข้าว เก็บของ แล้วก็ปัดเช็ด ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานอดิเรกนะคะ ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ อยู่ปอะไรนะคะ อยู่ป .6 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตำบลทับเกตอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ สนิทกับใครที่สุดในช่องอะในช่องที่เราทำอยู่นะคะ ก็จะมีใบเฟิร์นค่ะ ใบเฟิร์นคนเดียวนะคะ ใบเฟิร์นที่สังเกตนะคะ ใบเฟิร์นที่ปากห้อยๆอะค่ะ ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะคบกันมากี่ปี จะเรียงแต่ละคนเลยนะคะ ก็จะมีชนะอันมาก็คือโฟกนะคะคบตั้งแต่อนุบาล1อะทุกคน
Wow.
เป็น 6 ปีอะ6 ปี แล้วก็ใบเฟิร์นนะคะ ก็ 6 ปีเหมือนกันนะ แต่ก็สนิทกันมากๆ ตอนป .3 ป .4 ป .5 เนี่ยแหละป .6 ด้วย ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ข้อ 8 นะคะ เจอกันได้ยังไงนะคะ เพื่อนกันนะคะ เจอกันได้ยังไง ก็เจอกันที่โรงเรียนนี่แหละค่ะ แล้วแต่ของที่ดีแปลกสุดนะคะ เจอกันที่โลตัสค่ะ
โหยหาความรักความ
ข้อที่ 9 นะคะ ชอบไปเที่ยวกับใครที่ไหน ชอบไปเที่ยวกับใบเฟิร์นนะคะ ก็ไปเที่ยววัดท่าซุง ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่คือไปเที่ยวกันเยอะมาก แล้วก็แบบไปผจญไปแบบผจญไปกันผจญไปกันผจญภัยด้วยกันนะคะ แบบมีโฟกกับมีเฟิร์นนี่แหละค่ะที่ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ เคยไปเที่ยวกับใครในช่องนี้นะคะ เอาคนแรกนะคะเฟิร์นนะคะ ไปเที่ยวที่วัดเฟิร์นอีกอย่างนึงค่ะไปเที่ยวตลาดนัด แล้วก็มีอย่างหนึ่งแต่ลืมนะคะ แล้วก็โฟกนะคะ ไปเที่ยวตรงที่เล่นน้ำเทศบาลนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ 11 เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ เกิดวันที่ 22 นะคะ เดือนมกราคม 2552 นะคะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ 2 นะคะ ชอบเล่นกีฬาอะไร ชอบเล่นบอลเล่นะคะ แล้วก็ชอบเล่นแบดค่ะ แล้วก็ข้อ 13 นะคะเล่าประวัติ ตำแหน่งที่ได้จากโรงเรียนก็คือแบบเล่าประวัติตำแหน่งก็คือแบบเคยเป็นดรัมเมเยอร์ เป็นสภานักเรียน แล้วก็ เป็นแบบ เด็กกวนตีนในโรงเรียนนะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อ 14 นะคะ ชอบบริเวณไหนที่โรงเรียนก็จะมี หลังห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ทำอะไรดีไม่ดีกันนะคะ แล้วก็ในห้องเรียนค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือของที่ชอบทาน ของชอบทานก็จะเป็นแบบ KFC พิซซ่า แล้วก็ทาร์ตไข่ แล้วก็ผัดพริกแกงกระดูกหมู แล้วก็แกงอ่อมนะคะ ก็คือชอบมากเลยนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ ไม่ต้องตอบมากเลยค่ะ อยู่บนหัวนี่เลยค่ะ อยู่บนหัวนี่เลยค่ะ สัตว์ที่ชอบอยู่บนหัวนี่แหละค่ะ หมานี่เลยค่ะ แล้วก็แมวนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ <sighs> ชอบวิชาอะไร เอ๊ะ ชอบวิชาภาษาไทย แล้วก็อังกฤษ แล้วก็ พละนะคะ แล้วก็คอมนะคะ นอกนั้นไม่ค่อยชอบเลยค่ะ แล้วก็สุขะนะคะ ชอบมาก แต่ คณิตอย่าไปเรียนนะคะ เครียดมาก ได้เกรด2นะคะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ไอดอลที่ชอบเหรอ มีอยู่คนหนึ่งนะคะ คือเราชอบมาก พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ แล้วก็พี่ใหม่ดาวิกาค่ะ คือชอบมาก แล้วก็เบลล่ารานีนะคะ คือแบบชอบมาก ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนะคะ ใช้ Oppo A5 2020 นะคะ ไป แล้วก็ 21 ชอบหนังแนวไหนนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบ ยังไงอะแบบน่ากลัวน่ากลัวหนังผีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบใครในแบ็คพิงนะคะ ชอบใครในแบ็คพิงนะแบบเป็นเมนใครในแบ็คพิงนะคะจ้าค่ะ คือชอบมากเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ชอบแต่งตัวแนวไหนนะคะ ก็แนวนี้เลยค่ะ แนวบ้านๆนี่แหละค่ะ แล้วก็แบบแนววินเทจอะไรอย่างงี้นะคะไปข้อต่อไปกันเลย cream ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น cream แบบธรรมดานี่แหละค่ะ ที่เป็น cream กันแดดกันดงกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ โฟมหรือ cream อาบน้ำที่ใช้นะคะ cream อาบน้ำที่ใช้ก็จะเป็นสบู่เบนเน็ตนะคะ เป็นสบู่นะคะ แล้วก็โฟมล้างหน้าค่ะ ก็ใช้เป็นของดร.มนตรีนะคะ แล้วก็คิดยังไงถึงมาทำร่วมช่องนะคะ ก็คือแบบ ตอนเด็กอะคือแบบบ้ายูทูบเบอร์มากแบบ ก็แบบอยากเป็นยูทูบเบอร์ตามอะ แบบเราก็อยากทำตามเราก็อยากดังเหมือนเขานะคะ คือแบบง่ายๆอยากมีตังค์แบบเขาอะ ก็ข้อต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากเฟซนะคะ ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะพรณภาบัวพันธ์นะคะ PORNPAPA แล้วก็ BURANPA นะคะ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ ฝาก IG ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ cream ใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นตรงนี้แหละค่ะจำไม่ได้ แล้วก็ อาชีพในอนาคตเหรอ อยากเป็นครู อยากเป็นหมอ แล้วก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ แต่ถ้าจะคิดแล้วนะ อยากเป็น ครูค่ะ ไปข้อต่อไปเลยค่ะ สัตว์ที่ไม่ชอบอ่ะ ก็มีหลายอย่าง มีแบบพวกที่แบบ แมงสาบ จิ้งจก กิ้งกือ หนอนอะไรอย่างเงี้ย แบบหนอนแบบน่าอยากแหยงอะไรอย่างเงี้ย ข้อต่อไปนะคะก็คือ12โรงเรียนที่เคยเรียนมาทั้งหมด ก็มีโรงเรียนขวัญชัยนะคะ โรงเรียนคือแบบ ต่อประมาณ อายุ4ขวบก็มาต่อที่โรงเรียนอนุบาลชุมแสงวัฒกิจกลางนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ สิ่งที่กลัวที่สุด แบบอย่างอื่นไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะแต่กลัวแมงสาบเนี่ยแหละ กลัวมากนะคะทุกคน แล้วก็ กลัวงูด้วยค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะเล่าเรื่องที่น่าอายที่ทำให้น่าอายที่สุดนะคะ เรื่องที่น่าอายที่สุดนะคะ จะมาเริ่มเล่าเลย คือเราอะตอนนั้นไปทำนักศึกษาที่ ปทุมมั้ง น่าจะปทุมนะคะ เราก็ไปกับเพื่อนเนี่ยแหละ มันจับกลุ่มกันใช่ไหม แล้วอยู่ตอนนั้นเราอยู่ป.4 ป.5 เนี่ยแหละนะ เราก็ไปกับเพื่อนแล้ว มันเป็นแบบล้อหมุนอะแล้วมันมีหลายโรงเรียนมาก คือเด็กเต็มแบบเด็กเต็มที่นั่นเลยอะเราก็เดินไปกับเพื่อนเรานะคะ และเราก็แบบ มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะชื่อแบมใช่ไหม คือเราจำกลิ่นตัวมันได้ แล้วมันก็มัดแกะเหมือนกันเลย แต่ไม่ใช่อะมันคนละคนเนี่ยอันนี้สมมติเป็นเรากำลังเดินเข้ามาใช่ไหม อันนี้ก็เป็นบ่าเพื่อนอีกคน เราก็ทำเป็นแบบกอดบ่ามันอะแล้วทำเป็นแบบฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องนึกภาพแบบ ฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเขาก็มองหน้ากูไอ้เชี่ยนี่เป็นใครวะ เราอะมีแม่เป็นแบบเย็บเสื้อผ้าใช่ไหม แล้วครูเขาก็จะรู้จักแล้ววันนั้นอะคือครูที่รู้จักเรากับแม่เรา คือแบบกำลังแบบพูดอยู่ใช่ไหม เราก็แบบเข้าแบบแม่เราก็ไปยืนอยู่ข้างหลังสุดเลยนะแล้วเราก็คิดแต่แบบตอนกลับบ้านนะคะทุกคน แล้วคือแบบแถวมันก็ปล่อยจะหมดแล้วใช่ไหม แล้วเราก็นั่งแถวที่กระปล่อยสุดท้ายอะกับเพื่อนตอนป.3นะ แล้วเราก็แบบเซอร์มากอะแบบ ครูเรียกแบบว่า เซนเซอร์ด้วย
โหยหาความรักความเมตตา
เรียกชื่อแม่เราอะแล้วก็เราก็นึกแบบเออเขาเรียกเราปะวะแล้วก็ออกไปแล้วครูก็ถามว่าเธอชื่อ หรอ แล้วกูก็แบบก็เรียกกูเมื่อกี้เนี่ยแล้วกูก็บอกว่าชื่อ cream ค่ะแล้วก็บอกว่าเธอจะออกมาทำไมเธอไม่ได้ชื่อนะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่น่าอายมาก ไปข้อต่อไปดีกว่า ชอบอะไรในธรรมชาติ ชอบดินอะดินแบบเวลามันโดนน้ำมากลิ่นมัน สดชื่นดี แล้วก็ชอบต้นไม้ที่มันใหญ่ๆอะชอบมาก ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ คิดยังไงกับช่อง Glitter Sky ก็ ดีนะคือแบบ ทำมาแบบเพื่อให้ทุกคนได้ดูได้แบบ สัมผัสความแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยแบบได้ครบเครื่องเลยนะแบบ ช่องบ้าๆที่ให้มากกว่ารอยยิ้มอ่ะเออ นั่นช่องโอฮาน่าคือแบบมันก็ดีนะช่องเนี้ยแล้วเราก็แบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันดีมากเลยทุกคนอย่าลืมกดเข้าไปดูนะคะทุกคนมันดีมาก ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่37นะคะเป็นคนแบบไหนก็เป็นคนสวยนะคะเป็นคนแบบนี้นั่นแหละค่ะเราเล่นค่ะ ก็คือก็หงุดหงิดง่ายนะคะแล้วก็แบบ หงุดหงิดง่ายแล้วก็ บ้าๆบอๆอ่ะแล้วก็สวยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เหนียงเยอะด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไปข้อต่อไปดีกว่าค่ะตอนนี้ข้อที่38นะคะจังหวัดที่เกิดก็จังหวัด นครสวรรค์นี่แหละค่ะแต่อยู่ที่ ไอ บางม่วงอะค่ะใครรู้จักบางม่วงคะที่นครสวรรค์นะเราเกิดที่นั่น แล้วก็ป.ไหนที่ทำให้ขี้เกียจเรียนมากที่สุด มีแฟนไหมเอ้ยพี่ป.3กับป.5ป.3นี่คือแบบ เชี่ยแม่งมึงจะติวกูไปไหนวะแล้วก็คือแบบสอบ NT เยอะมากแล้วเราก็แบบ โอ้ยก็ต้องเรียนใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ป.5นะคือแบบ ข้อต่อไปนะคะข้อที่40มีแฟนไหม มีค่ะไม่บอกชื่อนะทุกคนจะรู้กันข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ41นะคะข้อ41พูด3สิ่งที่หมายถึงตัวตนของคุณ3สิ่ง คือยังไงอะหงุดหงิด บ้าบอ ปัญญาอ่อนเนี่ย3สิ่งที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ย เอ้ยถูกแหละไปข้อต่อไปกันเลยค่ะอยากเรียนมหาลัยไหนก็อยากเรียนราชภัฏนครสวรรค์นะคะข้อต่อไปนะคะ เป็นคนแบบไหนในห้อง ก็เป็นคนตลกอะค่ะบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคนสวยด้วยค่ะ เหลืองอะมึง แล้วก็ เป็นคนแบบไหนในโรงเรียน เป็นเด็กกวน ค่ะเป็นเด็กแบบนี้กวนตีนในโรงเรียนนะคะแล้วก็เป็นแบบเกรียนในโรงเรียนนะคะทุกคนแล้วข้อต่อไปนะคะ ทะเลกับภูเขา ก็เลือกทะเลนะคะแต่อยากไปทะเลบางแสนมากกว่านะคะแล้วก็ทะเลพัทยาอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากนะคะแล้วก็ข้อต่อไปนะคะชอบกิจกรรมอะไรในโรงเรียน อ่ะเรื่องนะ ชอบวันคริสต์มาส ชอบ ปีใหม่ ชอบวันที่จบวันแบบวันที่จบป.วันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้กินแบบของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบชอบกิจกรรมที่แบบ ทำเหมือนทำขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 47 ไม่ชอบกีฬาอะไรเพราะ ไม่ชอบบอลค่ะ เพราะว่า แบบมันต้องออกแรงโอ๊ยพูดถึงบอลแล้วเหนื่อยเลย ชอบแบบ ต้องออกแรงอะทุกคนคือมันเหนื่อยมากคือมันเหนื่อยไม่ไหวอะต้องออกแรงเยอะอะ แล้วมันก็แบบวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ชอบ ไอ้ วิ่งเปรี้ยวอะคือมันแบบ มันเหนื่อยอะเคยไปวิ่งนะเคยไปแข่งวิ่งแต่มันเหนื่อยอะเราเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 48 นะคะใกล้จะข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ 48 นะคะ เป็นคนแบบไหนในสายตาเพื่อนก็ไม่รู้นะแต่คิดตัวเองนะ เป็นคน ปัญญาอ่อนนะคะแบบบ้าๆบอๆทุกคน แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 49 ค่ะ อยากเป็นแบบไอดอลตัวเองไหมไอดอลนั้นคือใคร อยากเป็นแบบพี่เกสค่ะ พี่เกสคนที่ดังในแอป TikTok ค่ะคือแบบเขาหุ่นดีนะคะ แล้วเขาก็แบบ ยังไงสวยมากแล้วเขาพี่อายค่ะ พี่อายคนที่เต้นในแอป TikTok นะคะ ที่เขาเต้นแบบเพลงฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยที่50ข้อสุดท้ายนะ ฝากช่อง <laughs> YouTube นี้สินะคะ ก็จะเป็นช่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
Toppen utav toppen. Toppen utav toppen.